ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cat Quest สอง ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่สาม แต่ว่าผมอัดไปแล้วรอบนึงแหละ แต่ไฟล์คลิปมันเสียเฉยเลยเลยผมต้องมาเริ่มเล่นเกมใหม่ นั่งเล่นจนกว่าจะถึงปัจจุบันนะนะ อันนี้คือไฟล์คลิปที่ผมทำเสียไปและส่วนนี้ก็คือเวลาที่ผมมาเล่นใหม่อะนะ ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลย ต่อจากครั้งที่แล้ว เรากำลังตามหาเจ้าออตโต เจ้าเคอรี่ก็เลยบอกว่าเจ้าโตเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้สิ เอาสิ ดูเงียบๆนะนั่นมันวูฟเฟนนี่ กลับมาหาข้าทันทีเมื่อออตโตถูกจับกุม ได้เลยขอรับหล่อวูฟเฟน ตอนนี้พวกเราได้ล้อมเขาไว้แล้ว ก็ดี แล้วข้าต้องเตือนความจำเจ้าไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเจ้าทำไม่สำเร็จนะ ไม่ไม่ไม่ขอรับนายข้าข้ายังอยากจะให้ผลยังขึ้นอยู่ดีและเรียบเป็นมันนะขอรับ โอ้ย บ้าเอ้ย ไหน อะเจ้าแมวตัวเหลืองๆกับหมาสีขาวนี่นะ เอ้ย เจ้าคือพวกหล่อบูฟเฟนที่เตือนเรานี่นะ จัดการมันเด็กๆ เฮ้ย ทำไมต้องมาตีผมด้วยเนี่ย ใจเย็นนะ โอเค ตีมันก่อน มันไม่รอดแน่ ผมกำลังฟื้นความจำอยู่ว่ามันเล่นยังไงนะ ผมไม่ได้เล่นไม่กี่วันผมก็ลืมแล้วจริง เย้ย อย่ามาทำร้ายข้านะ ถ้าเจ้าไม่ทำร้ายข้า ข้าก็จะไม่ทำร้ายเจ้า อะนอน เจ้าวูฟเฟนเนี่ยจะเผาพี่น้องของข้าทั้งตระกูลด้วยเวทมนต์ ถ้าข้าบอกเจ้าว่าอโตอยู่ที่ไหน ก็ก็ข้ารู้ว่ามันผิด หาดอัศจรรย์ถ้าเกิดท่านรีบไปตอนนี้แล้วก็อาจจะทันก็ได้นะ ขอบคุณมากเลย หาดอัศจรรย์จะอยู่ทางซ้ายมือของผม อยู่นี่เลย บอกวูฟเฟนไปว่าเขาจะไม่มีวันได้เศษผลึกจากข้า ไม่ เจ้าทั้งสองต่างออกไปเหมือนกับการได้กินฮอทดอกร้อนๆในหน้าร้อน เอ๊ะ มาเถอะ มาโชว์ความแข็งแกร่งของเจ้าออกมากัน อีกแล้ว ทำไมพวกนี้นี่ชอบให้เราสู้ด้วยประจำเลย นี่แน่ เจ้านะนะ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ เย้ย แต่ผมเกลียดไอ้ท่าพายุมันมากเลยอ่ะ ดูดิ มันชอบแบบ ใช่แล้วผมก็มีเวทมนต์ใหม่ที่ผมไปหามานั่นก็คือ Berserk ผมชอบมากเลย ตอนที่ผมเล่นภาคแรกนะนะ นะเย้ย โอเค ทำอะไรผมไม่อ้อแต่พายุนี่ทำอะไรผมได้ เฮ้ย ไม่มีมานะ บ้าเอ้ย อืออือ อือโอเค มันใช้พายุอีกแล้ว โอเค มา Berserk ตี โอเค มันไม่มีทางตีผมโดนหรอกคราวเนี้ย เอ้ย โอเค เย้ย มันตีผมอีกแล้ว นี่นะ อือ แกไม่รอด แน่นอน ไปซะ เย้ย เย้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมคุยไม่ได้อ่ะ ป้าเอ้ย จัดการมันสิเจ้าเหมียว ผิดแล้ว ข้าไม่ใช่เจ้า เจ้าทั้งสองก็คือราชันโลหิต ใช่แล้ว ใช่แล้ว ออตโตรู้ ออตโตเห็น มาเถิด ตามข้าไปยังกระท่อมน้อยๆของข้า ได้เลย เจ้าออตโตซัง กระท่อมเจ้าอยู่ข้างล่างนี่ใช่ไหม ข้าจะมาหาเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ อ่า ต้องมาทางซ้ายนี่นะ ข้ามาหาแล้วเจ้าออตโต ยินดีที่ได้พบท่านออตโตซัง เจ้าแมวโหดร้ายใจดำคิดแคทส่งพวกเจ้ามาที่นี่ ใช่หรือไม่ ใช่ออตโตซัง เราอยากให้ท่านนะช่วยหลอมรวมดาบจอราชันขึ้นมาใหม่ ถ้าไม่มีซอสมะเขือเทศ ก็คงกินฮอทดอกไม่ได้ ข้าเข้าใจ ออตโตได้ให้กุญแจวูฟเฮาเซอร์แก่คุณ ไปที่ซากปรักหักพังวูฟเฮาเซอร์ เศษผลึกชิ้นต่อไป จะอยู่ข้างในนั้น แต่ก่อนที่เจ้าจะไป เจ้าต้องอัปเกรดอุปกรณ์อาวุธของเจ้าเสียก่อน วูฟเฟนนั้นแข็งแกร่งต่อเวทมนต์ทั้งหลาย เขาเป็นม้าที่น่าเกรงขาม ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ อ่า อยากจะอัปเกรดฮอทดอกของเจ้างั้นเหรอ ใช่ผมต้องการอัปเกรด อันนี้คือมันจะบวกโล่ใช่ไหม อุ้ยถ้าผมอ่ะมันก็จะบวกโล่ไปอีก ตอนนี้เกาะผมน่าจะเท่าไหร่แล้วล่ะ เกาะสามร้อยเยอะอยู่นะ โอเคซากปรักหักพังของวูฟเฮาเซอร์ทั้งหมดอยู่ทางเหนือของที่นี่ ไปเอาเศษผลึกชิ้นนั้นชิ้นต่อไปกันเถอะฝ่าบาท ได้เลยแต่ผมขอดูเกาะก่อน เกาะคือเราห้าร้อยแปดสิบสองโอ้เยอะแล้วนะ โอ้ย ลงกระบองเพชรจนได้ อ่า ตรงนี้งั้นเหรอ เมื่อครั้งที่แล้วผมจำได้ว่ามันเป็นยังไงอือ damage พันสอง แม่งแรงมากอะผมบอกเลย โอเค อันนี้ข้าจะฮิว ข้าขอฮิวหน่อยนะ ดีมากเจ้าหมา ทางเข้าที่แท้จริงก็คือถ้ำอัศจรรย์นี่ เฮ้ย ตกใจหมดเลย คือจับจังหวะก่อนนะ โอเค ไปได้ กระบองเพชรมันหนีอีกแล้วนะ จะหนีไปสิ เฮ้ยมันปล่อยสายฟ้าได้ด้วยหรือว่าเป็นฝั่งเรากันนะที่ปล่อยสายฟ้า โอเค มันไม่รอดแน่ จริงๆถ้ำนี้ผมไม่ไม่ได้สำรวจนะตอนเล่นครั้งที่แล้วเวลผมน้อยเกินไป ผมก็เลย ไม่ได้ตีมอนน่ะหาทางออกอย่างเดียวเลย ผมไม่น่าจะตีมอนไหวอะนะ เย้ย ผมได้ไปโดน double damage ป้าเอ้ย โอเค เดี๋ยวมันตายเรียบร้อยแล้วก่อนนี้มีอะไร หมวกเหล็กของทหารหมา เออข้าจะมาทำไมกันนะ ทางลัดไม่น่ามี แล้วฝั่งซ้ายนั่น โอเค ผมเดินลงมาข้างล่างได้แล้ว โอ้ยมีเวทมนต์ด้วยโอเค ถ้าได้หีบนี้ผมปลดล็อกไม่ได้ผมต้องฆ่ามอนในถ้าไม่หมดก่อนเฮ้ยอ่ะ เจ็บจังเลย นี่นะ เย้ย เดี๋ยวเจอผม berserk ใส่นี่นะโอ้ยผมโดนจนได้ เย้ย เย้ยมันตีผมไม่โดนหรอกมันตีผมไม่โดนหรอกจริงเห็นว่าถ้าผมยืนจู๊มันอย่างเงี้ย โอ้ย เย้ยหลบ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  มันไม่มีทางที่จะตีผมโดนใช่ไหม โอเค งั้นแค่ผมสแปมเวทใส่มันมันก็จะไม่มีทางที่ผมโดนได้ โอเคเรียบร้อย อันนี้ monster ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค เยอะเฮ้ย โอเคกล่องปลดล็อกเรียบร้อย แล้วอันนี้ล่ะ ราชันโลหิตได้ปลุกพลังที่อยู่ในตัวของเจ้า คุณได้เรียนรู้ลำแสงวูฟเฟอร์ ค่ามานาสูงสุดจะเพิ่มขึ้นแล้วเช่นกัน ลำแสงวูฟเฟอร์เหรอ ผมขอลองใช้ดูหน่อย เอ้ยท่านี้แหละ แม่งโคตรโกง ถ้างั้นเอาลำแสงวูฟเฟอร์ให้เจ้าเหมียวแล้วกัน โอ้ เต็มเต็มเลยอ่ะ ป้าเอ้ย เอ้ยกล่อง ผมลืมเก็บกล่องไปได้ไงกัน จะไม่มีวันลืมกล่องอ่าผมโดน damage ไม่เป็นไรหรอกกล่องผมหนาใช่ไหมล่ะ นี่นะ ดาบพายุหมุน ทางตรงนี้เป็นทางลัดแน่นอน ผมว่าแล้ว เห็นทางวางไว้อย่างนั้น หมวกตะเวทอาร์เคน เดี๋ยวผมออกถ้ำแล้ว ผมไม่สนละ โอ้โห แรงอยู่นะเนี่ย ท่านออกถ้ำมาแล้ว ถ้ำอัศจรรย์ ฉันกด save ก่อนเลยละกัน ราชาของข้า ข้าคิดว่าวูฟเฟนน่ะ น่าจะมาถึงแล้วนะ เอาสิ เร็วเข้า เราต้องไปตามหาเศษผลึกก่อนที่วูฟเฟนจะไปถึง อ่า ผมขอดูตรงนี้ก่อนนะ มีไม่มีอะไร อ่า มันหลับนี่นะ ตัวนึงอะ เออ มันหลับหมดเลย เข้าไปเลยละกันเนาะ เส้นทางของวูฟเฮาเซอร์ ในที่สุดพลังแห่งสรรพสัตว์ก็จะกลายเป็นของข้า โอเค เต้านะนะ โอเค นี่แน่ ลมพายุหมุน เจอลมพายุหมุนของข้าหน่อยเป็นไง ลมพายุหมุน ไม่นะ ไม่มี berserk โอเค นี่นะ ปุ๊บตีอย่างเดียวครับ อย่างนี้ก็งานง่ายแล้ว มันกระจอกมาก โอเค เก็บกุญแจ ปลดล็อกเส้นทาง ทางขวานี่ล่ะ อ่า ขวาซ้าย ขวาซ้ายไปขวาแล้วกัน อ่ะ ว่าเอ้ย ผมต้องมาเจอตัวนี้เหรอ ไม่เป็นไร เอ้ย โอ้โห โคตรแรงแม่ง เย้ย โอเค ลมพายุหมุน โอเค เอ้ย เอ้ย โอ้ เต็มเต็มเลย โอ้ย บ้าเอ้ย เจอเฮ้ย ไงล่วงจนได้ ลงมา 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 อันนี้นี่เลยมา มาไกลๆนี่เลยมา โอเค ผมชุบครับ ผมชุบ นั่นแหละ เออ ไถมันเข้าไป ไถมันเข้าไป โคตรโกงอ่ะ จริง แล้วก็ berserk ให้ตลอดเวลาด้วยอ่ะ ผมชอบมาก เดี๋ยวไปแล้วไหมล่ะ โอเค มันตายเรียบร้อยแล้ว เจ้ากล่องนี้ ฉันจะได้อะไร ดาบพายุหมุนเวลสิบเจ็ด โอเค แล้วก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน เฮ้ย เจ้าหมา แต่ไม่รอดแน่ นี่เลย หมุนลมพายุหมุนแล้วก็ berserk เจ้าหมาฮิวให้หน่อยสิ เย้ย อย่านะ ไอ้ผมโดนมันตีจนได้อ่ะ เดี๋ยวผมฮิวก่อน โอเค ตายเรียบร้อยแล้ว เราเวลสามสิบ เวลอัพพอดีเลย ดีนะเนี่ย ไป ออกไปสิ อย่าเข้ามา เข้าใจไหม เย้ย โคตรแรง damage ตั้งหกร้อย เกือบลงไปนอนแล้วไหมล่ะ หมวกนินจาม่วง นี่นินจา ไม่รู้สิ เจ้าหมา จะตีแก โอ้ เจ้ามือนี่สบายเลยผม ฟาร์มโดยการปล่อยเวทมนต์ใส่มันรัวๆ เพียงเท่านี้มันก็จะตายในไม่ช้า เย้ย กุญแจ โอเค ปลดล็อกทางนั้น ทีนี้ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งสินะ ที่เรายังไม่ได้ไป เออ ทางลัดเหรอ กินนักประพันธ์ โอ้เป็นระดับตำนานเหรอ โอเค นี่มันไม่รอดแน่ นี่นะฉันจะสแปมใส่รัวๆเลย เย้ย เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ เย้ย โดนเต็มๆหน้าเลย ปวด เย้ย จอยเป็นอะไรอีกแล้วไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจอยผมเป็นอะไรจู่ๆมันก็หลุดหลุด งงมากเลยขนาดต่อสายเล่นแล้วเนี่ย โอเค ทีนี้ผมก็จัดการ monster หมดทุกตัวแล้ว เก็บกุญแจนี่ด้วย ได้เวลาไปต่อ หีบนี่ล่ะ ศีรษะของมาสเตอร์เท่า โอเคดีมาก ข้ามาแล้วเจ้าวูเฟน มาสเตอร์เอลิโอสทำนายเอาไว้ถึงการมาของเจ้า จากใจเลยนะ ตอนแรกข้าก็ตกใจมาก ที่เคอรี่โค้งคำนับให้เจ้าเสียตาม แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะยังไง เจ้าก็ไม่มีทางได้ออกไปจากที่นี่แบบมีชีวิตรอดหรอกนะ โอเคมา มาเจอเบอร์เซิร์กผมเป็นไง ไอ้โอ้โห ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมเปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่า ผมว่า ดาบไม่น่าเหมาะแล้ว ผมตีระยะไกลเอาดีกว่า เอาเลยบอทสู้ๆ ผมเป็นกำลังใจให้ เย้ย เต็มหน้าเลย โอเค เรียบร้อย มันฟื้นแล้ว เย้ย โอเค เจ้าแมว ฉันจะฮิวให้แก จะน้อยนิดก็ตาม เย้ย เย้ย โอเค อย่านะ เย้ย ออกไปเลย เจ้าหมาป่า ออกไปเลยนะ เจ้านะ โอเค หลบได้สักที โอ้ย เจ้าเหมียวก็อย่าดันมาหาเราสิ ในสุดบูฟเฟ่นก็ได้ล้มลงไปแล้ว แล้วคริสตัลนั่นก็ได้หายไป อ่า เจ้าหล่อบูฟเฟ่นส่งข้ามาบอกว่าอย่างนี้นะ อ่า คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา แต่ผลึกราชันอยู่ในมือของข้าอยู่แล้ว ย่าฮ่าฮ่า แต่ แต่ว่าได้โปรดอย่าทำร้ายข้าเลย ได้ ข้าไม่ทำร้ายเจ้า เย้ยแต่เจ้าทำร้ายข้า ข้าให้เจ้าตี อืม ดาเมจหนึ่ง โอเค ข้าไปละ ลาก่อน ฉันไม่ทำร้ายเจ้า ฉันเป็นคนดีใช่ไหม เจ้าถูกล้อมเอาไว้แล้ว เฮ้อฮ่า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  จุดจบของเจ้าใกล้เข้ามาแล้วล่ะ ช่างน่าเสียดายจริงๆเลย โดยเฉพาะเมื่อเรามีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน เจ้าอยู่นานเกินไปแล้ว ข้าจะเผาเจ้าฮอทดอกนั่นซะ มา เฮ้ย แกวาร์ปได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เจ้าโชคดีนะเนี่ยที่พวกเรามาทันเวลา ถ้าวูเฟนได้ผลึกไปแล้วล่ะก็ เขาก็จะนำมันไปที่บัลลังก์ของลูปัส นั่นก็คือเมืองหลวงนี่นะ แล้วพวกเราควรทำยังไงดีล่ะ ก็แบบเดียวกันกับที่เจ้าทำเมื่อซอสมะเขือเทศหมด ก็ด้นสดยังไงล่ะ ดีละ นาดาคอตโตจะมีแผนไว้เจอกับเขาที่หลังนะ ในขณะเดียวกัน เรามาเตรียมตัวกันเถอะเหมียว โอเค ถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย